สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำ อี พี นี้เรามาอัปเดตชิ้นผ่าบอนสีกันนะครับว่าแต่ละชนิดเป็นอย่างไรบ้างหลายๆชนิดมาสองรอบสามรอบแล้วก็ยัง ให้แบบต่อเนื่องนะครับให้ หน่อให้ลูกอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างกล่องนี้นะครับเทพดาราพญามุจรินมาดูกัน เนี่ยครับ เทพดารา นะครับหนึ่งต้น สองต้น สามต้นนะครับแล้วก็ พญามุจลินนี่ก็หนึ่งสอง หมดแล้วครับ ตัวนี้ฟอร์หมดแล้ว นี่ครับได้อย่างละสองสามต้น นะครับในกล่องนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็ค่อยย้ายนะครับมาอัปเดตให้ดูแล้วก็จะย้ายลงกระถางทีเดียวเลยนะครับผม ส่วนกล่องนี้จะเป็นดาวพุธนะครับดู ที่ที่ที่เห็นแบบนี้คือตัวที่เขาฝ่อแล้วนะครับก็คือไม่งอกนั่นเอง เขาก็จะฝ่อแบบนี้นะครับผมแต่ชิ้นไหนที่แข็งแรงนะครับชิ้นไหนที่แข็งแรงเขาก็จะ งอกนะครับนี่ เดี๋ยวหยิบออกก่อน เนี่ยครับชิ้นไหนที่แข็งแรงก็จะงอกแบบนี้อันนี้ดาวพุธนะครับดาวพุธก็จะเป็นโทนเขียวๆยิ่งโตยิ่งสวยครับนี่ดาวพุธนี่ยิ่งโตยิ่งสวย ก็เป็นบอนโทนหน้าเขียวนะครับหน้าเขียว ดาวพุธเนี่ยถ้า เมื่อก่อนนี่ก็อัปเดตให้ดูอยู่นะครับถ้าใครอยากไปดูต้นแม่นะครับให้ย้อนเข้าไปดูอ่าพิมพ์เข้าไปดูในช่องบอนสีพระทำได้นะครับใน อ่า อี พี จำไม่ได้นะครับแต่ว่าให้พิมพ์ว่า อ่า ตับดวงดาวอย่างเงี้ยนะครับบอนสีตับดวงดาวนะครับบอนสีตับดวงดาวก็จะรวบรวมอยู่ใน อี พี นั้นจะรวบรวมบอนสีเกี่ยวกับ ที่อยู่ในตับดวงดาวไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ โลก นะครับประมาณนี้นะครับผมนอกจากนั้นเราก็ยังมี ยูเรนัสอีกนะครับที่ที่ที่เก็บมานะครับผมแล้วก็มีดวงอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับดวงอาทิตย์ก็มี นะครับที่รวบรวมอยู่นะครับดวงอาทิตย์ตอนนี้น่าจะมีตัวแยกหน่ออยู่นะครับผมผู้ดาวพุธต้นนี้ดู ใบนี้ดูดู นี่ครับดูจะด่างๆนะครับเนี่ย สวยงามนะครับนี่เราได้มาเพิ่มอีก ยิ่งโตยิ่งสวยครับดาวพุธ โอเค โอ้ใบนี้สวยเลย นะครับ ดูกล่องถัดไปกันครับผมกล่องนี้ นะครับ เอานี่ก็ดาวพุธนะครับดาวพุธ อืมได้มาอีกสามต้นนะครับ ต้นนี้กำลังงอกนะครับต้นนี้กำลังงอกเลย นะครับผม นี่ นอกนั้นก็ฟอร์มหมดเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป อัปเดตกระถางอ่ากล่องถัดไปกันครับผม มาแล้วครับผมตับพุทธประวัติกันบ้าง จากตับดวงดาวมาเป็นตับพุทธประวัตินี่คือพระโมคคัลลานะน่าจะชุดท้ายๆแล้วครับผมนะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้ชิ้นฟอ อันนี้ก็ฟอ นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ ชิ้นใหญ่มากเลยครับดู เนี่ยครับ สามต้นเลย เดี๋ยวเอาไปลงกระถางเดียวกันเลยนะครับผม ใครโชคดีก็ได้ไปครับ นี่ สามต้นเลยนะครับ โอเค ปิด อันนี้สุดท้ายแล้วของพ่อโมคคัลลานะชุดสุดท้ายแล้ว ยังไม่ได้ทำจำนวนต่อนะครับ ใครอยากได้ใครสนใจรีบทักเข้ามานะครับ เพราะว่า ชุดอ่ะกล่องนี้ก็คือชุดสุดท้ายแล้ว อู้ตัวนี้อะไรเอ่ย เอกราช โอ้ เอกราชนี่ก็โตช้าเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าตอนโตเขาสวยนะครับ เนี่ย ตอนโตเขาสวยนะครับ เอกราช แต่ในกล่องนี้น่าจะฝ่อไปหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็งอกอยู่นะครับ งอกอยู่ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปคัดอีกทีหนึ่ง นะครับผม วันนี้เรา มีหลายกล่องอยู่นะครับ นี่ชุดนี้กล่องนี้ก็น่าจะ ไปได้สาม สามชุดแล้วมั้งนะครับ จนตั้งแม่แล้วก็มี โอ้โห ดูตัวนี้ สวยมากนะครับ <laughs> สวยมาก โอ้โห ปิดท้ายได้สวยมากสำหรับพรมณีชุดนี้ นะครับ ดูสี อ่า จริงๆตัวนี้จะเป็น ตัวพรมณีที่แบบแข้งหลุดนะครับ แต่ว่าบางต้นนะครับ อย่างที่ถ่ายให้ดู อี พี ก่อนเนี่ย บางต้นเราไปอัปเดตนะครับ ไปอัปเดต ปรากฏว่าแข้งเขากลับมาก็มีนะครับผม แต่นี่สีสวยมาก อันนี้ดู ดูตัวนี้ โอ้โห ไม่รู้จะกี่เขี้ยวแล้วครับอยู่ในนั้นอ่ะ อัน อันนี้กำลังงอกออกมาใหม่ใช่ไหมครับ ใบแรกกำลังเป็นหลอดแทงหลอดออกมาใหม่ แต่ข้างล่างนี่นะครับผมดู มันไม่โฟกัสเนาะ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ นี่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  เนี่ยครับ ไม่รู้กี่หน่ออยู่ในนี้ ดกมากนะครับ ดกมากๆเลย นะครับ ตัวนี้ก็ มีหลายชิ้นอยู่ในนี้ ก็จะลงเป็นกระถางเดียวเลยนะครับผม นะครับ นี่ อู้ สวยงาม สวยงามมาก ชุดสุดท้ายแล้วครับผมเนี่ย พรมณี นะครับ อยู่ในตู้เลยอยู่ประมาณสามกระถางนะครับ ที่ลงไปก่อนหน้านี้ มาดูกล่องนี้ครับ มงคลสยามนะครับ มงคลสยาม โอ้ ชุดสุดท้าย น่าจะชุด ชุดสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่างอกหมดแล้วนะครับ แต่น่าจะมีชิ้นนี้ชิ้นเดียว โอ้โห น่าจะมีชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ ที่แบบหน้า โอ้โห ดู หน้าป้ายแต่เด็กเลยนะครับผม สวยมาก สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวก็มา ลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่า ใบเขาน่ะจะ ป้ายชัดแค่ไหนนะครับ เมื่อโตขึ้นมานะครับ อู้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยนะครับ สวยงามมาก มงคลสยามนะครับ เนี่ยได้ลุ้นกันยาวๆครับผม ว้าวว้าวว้าว ป้ายสวยนะครับ อ่ะ กล่องถัดมาครับผม มาดูกล่องนี้กันนะครับ โอ้โอ้อะไรเนี่ย โอ้อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับนี่ นี่ครับกรุงเทพมหานครนะครับบอนใบกลมๆนะครับผมบอนใบกลมยิ่งโตยิ่งสวยนะครับยิ่งโตนี่กัดสีแดงหลายๆท่านคงจะเห็นไปแล้วนะครับเพราะว่าชุดก่อนหน้านี้ก็ บางต้นก็อัพตั้งแม่ขึ้นกระถางหกนิ้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนไม้จอมต้นแม่ก็อยู่ที่กระถางสิบนิ้วแล้วครับตอนนี้กรุงเทพมหานครเป็นอีกหนึ่งตัวที่ คลาสสิก โทนสีเข้มขลังน่าสะสมมากนะครับก็จะออกเป็น โทนสีแดงเข้มๆนะครับเป็นบอนใบกลมและหนานะครับเป็นบอนใบกลมและหนา เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมใครชอบบอนใบกลมๆโทนสีเข้มๆใบหนาๆนะครับกรุงเทพมหานครก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์นะครับน่าสะสมมาก นะครับต้นถัดมาอันนี้เป็นอะไรเอ่ยนพเก้าหรือเปล่า โอ้หนองคายครับผมโอ้หนองคายครับหนองคาย หนองคายนี่ อู้ดูก้านยาวมากเลย เขาอยู่ในกล่องนานนะครับเนี่ย โอ้ได้หลายต้นเลยนะครับหนองคายก่อนหน้านี้ลงกระถางไปแล้วนะครับ ยิ่งโตเขาก็จะยิ่งค่อยๆกัดหน้าขาวขึ้นนะครับเนี่ย ยิ่งโตเขาจะยิ่งหน้ากัดหน้าขาวขึ้นแล้วก็เป็นเม็ดแดง นะครับผมเป็นเม็ดแดงนะครับนี่ นะครับผมยิ่งโตยิ่งสวยครับ จังหวัดหนองคายนะครับผม กล่องถัดมาครับกล่องนี้มาดูกันนี่ก้านยาวๆอะไรเอ่ยเมษายนครับอืม เมษายนเป็นบอนสีตับเดือนนะครับดู โอ้โหปล่อยจนเขารากแบบ ก้านแบบยาวมากนะครับก้านยาวมาก เมษายนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โทนสีจะคล้ายๆกับหนองคายนะครับแต่ว่าเมษายนบอนเขาจะใบมนกว่ากลมกว่านะครับแต่ความขาวสว่างนี่ต้องให้หนองคายนะครับส่วนบอนหน้ามนมนกลมๆเนี่ยต้องให้ เมษายน นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกล่องถัดไปกัน นะครับวันนี้ไปกันแบบเร็วๆดูกันแบบจุใจกันไปเลยนะครับโอ้อันนี้ขาวทะลุกล่องมาเลย อะไรเอ่ยขาวทะลุกล่อง นะครับมาดูกันนะครับผม โอ้พันดาวพันดาวรอบที่แล้วนี่ลงไปหนึ่งกระบะนะครับ รอบที่แล้วลงไปหนึ่งกระบะจริงๆที่สวนบอนสีพระทำเนี่ยมีหลายต้นนะครับที่ทำจำนวนไว้ได้ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นราหูอมจันทร์อย่างเงี้ยนะครับราหูอมจันทร์โคราคะเทวีอยู่ในตับนางสงกรานต์แล้วก็นี่ครับพันดาว ถ้าใคร สนใจอยากจะได้แบบยกถาดนะครับยกถาดก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ว่าอยากได้แบบ ยกถาดยกชุดอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้ราคาแบบกันเองกันเองนะครับ เบาๆเลย เป็นราคาแบบจัดส่งให้ทุกท่านเอาไปต่อยอดได้นะครับ เอาไปต่อยอดได้ สนใจต้นไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมตามที่เบอร์โทรขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ เป็นเบอร์โทร แล้วก็เบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์มาคุยเพิ่มเติมได้นะครับ หรืออยากจะแอด เฟซบุ๊ก เพื่ออัปเดตความเคลื่อนไหวติดตามความเคลื่อนไหวอัปเดตบอนสีก็ที่ เฟซบุ๊ก บอนสีพระทำนะครับ อันนี้พันดาวนะครับ ก่อนหน้านี้ลงไปหนึ่งกระบะแล้วนะครับ เอามาดูกล่องถัดไปนะครับ กล่องนี้มีชื่อว่า นายทองเหม็น นายทองเหม็นก็ลงไปชุดหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ได้ประมาณเกือบเกือบสิบกระถางอยู่ แล้วก็ชุดนี้อีกนะครับ นายทองเหม็นเนี่ยเป็นบอนเก่านะครับ บอนเก่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่เมื่อก่อนสวนบอนสีพระทำนี้เลี้ยงยากมากนะครับ เลี้ยงยากมากๆสำหรับนายทองเหม็น ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่ เดี๋ยวยุบ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวยุบ เดี๋ยวงอกอยู่อย่างเงี้ยนะครับผม จนมาปีนี้นะครับ ก็เห็นเขามีหน่อนะครับ มีหน่อออกมา ก็เลยทำการรื้อกระถางล้างหัวดูปรากฏว่าเขี้ยวเขาเยอะนะครับ ก็เลยทำการแยกหน่อแล้วก็ผ่าหัวทำจำนวนนะครับผม ก็ให้ลูกดีนะครับ นายทองเหม็น นายทองเหม็นเนี่ยเหมาะกับการปลูกแบบเป็นกอจะสวยงามมากนะครับ นายทองเหม็นเนี่ยถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์มกอจะสวยงามมากผม โอ้ อันนี้ดูดูดู อือหือ ความ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่โทนขาวนะ แต่เป็นความด่าง อะไรเอ่ย ด่างทะลุ เบญจรงค์น้ำทอง อู้ สวยมากนะครับ สวยมากๆเลย เบญจรงค์น้ำทองนี่เป็นบอนอีกหนึ่งตัวที่ให้ลูกดีนะครับ ให้ลูกดีมากๆ ผ่าหัวก็ด่างดี นี่ฮาร์ปเลย อู้ สวยมากนะครับ แบบจะวากิวไหมอะนะครับ บางต้นนี้ก็วากิวเลย เห็นไหม อู้ อันนี้มีด่างเหลือง มีด่างขาว อันนี้ด่างฮาร์ป เบญจรงค์น้ำทองนี่ตอนโตนะครับ ตอนโตเขาจะมีหูใต้ใบด้วยนะครับ ใครชอบบอนที่มีหูนะครับ บอนที่มีหูใต้ใบก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบญจรงค์น้ำทองชุดนี้ก็อนุบาลสักสองสัปดาห์ก็รากก็จะเดินดีแล้วนะครับผมสำหรับเบญจรงค์น้ำทองต้นนี้ ตอนโตสวยมากนะครับ สวยมากๆ เป็นบอนใบยาว แล้วก็มีการกัดสีที่โอ้หลากหลายอยู่นะครับ ไม่ว่าจะด่างขาว ด่างเหลือง กัดชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวยงามมากนะครับ ออกหน้าทองอย่างเงี้ยนะครับ หน้าทองทอง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ให้หน่อดีให้ลูกดีนะครับ สำหรับเบญจรงค์น้ำทองมีหูใต้ใบอีกด้วยนะครับ ใครชอบก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ บอนสีที่มีหูใต้ใบนะครับ อยู่ที่สวนบอนสีพระทำนี่มีหลายตัวนะครับ หลายตัวไม่ว่าจะเป็นพระโมคคัลลานะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ พระโมคคัลลานะเมื่อหัวเขาสมบูรณ์นะครับ เมื่อโตขึ้นไปเนี่ย เขาจะมีหูใต้ใบนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้พฤษภาคมนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ อ่าเป็นสีซอฟต์ๆเบาๆสบายๆโทนขาวเขียวแต่ว่าตอนโตนี่ก็สวยนะครับเพราะว่า บอนสีเดือนพฤษภาคมเนี่ยพื้นใบของเขาจะเป็นสีขาวเมื่อ อ่าโตขึ้นเนี่ยกระดูกเขาจะชัดขึ้นตั้งแต่จริงๆกระดูกก็เริ่มมาแต่เด็กครับกระดูกเนี่ยจะเป็นกระดูกโทนเขียวๆเห็นไหมครับ นี่ครับ พื้นใบขาวตัดกับกระดูกเขียวนะครับสวยงามมากนะครับเมื่อสักครู่พูดค้างไว้เกี่ยวกับบอนสีที่มีหูใต้ใบนะครับก็มีเบญจรงค์น้ำทองเอาเอาเฉพาะที่สวนก่อนนะครับเบญจรงค์น้ำทอง ราหูอมจันทร์พระโมคคัลลานะกุมภกัน สุพญาสุรเสนด้วยหรือเปล่าครับมีหลายๆต้นนะครับหลายๆต้นที่ที่มีหูใต้ใบ นะครับที่มีหูใต้ใบอยู่อยู่ที่นี่ แม้แต่ <laughs> อย่างรัตนบุรีบางทีก็ยังโผล่ๆออกมาเลยคือบางชนิดเมื่อโตเต็มที่นะครับขนาดอสงไขยนี่ยังมีเลยนะครับผมยังมีหูใต้ใบเลย นะครับผมแล้ว สำหรับพฤษภาคมนะครับก็จะเป็นบอนที่เขาจะเน้นโทนกระดูกชัดๆนะครับบอนสีที่โตมาแล้วกระดูกชัดเอาแบบโทนหน้าขาวเขียวเนี่ยก็จะมีนะครับพฤษภาคม เมษายนจังหวัดหนองคายเอกราชอย่างเงี้ยนะครับผม เอกราชนี้ยิ่งโตก็ยิ่งสวยนะครับยิ่งโตยิ่งสวย นะครับ สำหรับเอกราช นะครับผม แล้วก็พฤษภาคมโอ้โหตอนโตนี่ขาวบริสุทธิ์มากนะครับแล้วก็เส้นเขียวชัดเจนเลยนะครับสวยงามนะครับสำหรับเอกราช กล่องถัดมาครับผม กล่องนี้นะครับ มาลุ้นกันนะครับ โอ้นี่ไงมาแล้วครับผม บอนสีตับนางสงกรานต์ที่ก่อนหน้านี้ก็ลงไปแล้วหนึ่งกระบะแล้วก็มาอีกเนี่ยชุดนี้ก็ได้อีก นะครับคือกระบะหนึ่งเนี่ยบรรจุได้สิบสองต้นนะครับก็หนึ่งโหลพอดีกระบะละหนึ่งโหลนะครับกระบะละสิบสองกระถางหรือว่าหนึ่งโหล นะครับนี่ก็น่าจะเกินแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับชุดใหม่มาอีกแล้วนะครับสำหรับโคราคาเทวีใครสนใจอยากจะเอาไป สะสมปลูกเพื่อความสวยงาม ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้หรือใครอยากจะเอาไปต่อยอดก็สอบถามเข้ามาได้นะครับนี่โคราคะเทวี นะครับเป็นบอนในตับนางสงกรานต์ตอนโตนี่สีขาวนวลมากๆนะครับยิ่งโตยิ่งสวยแล้วขอบใบเขาจะเข้มนะครับคือพื้นใบเขาจะขาวๆแล้วขอบใบเขาจะเข้มๆโอ้สวยคลาสสิกเป็นบอนเป็นบอนเก่านะครับสำหรับ โคราคะเทวีตับนางสงกรานต์ มาที่บอนสีที่ชื่อดีเป็นมงคลต้นถัดมาครับเงินแสนดูครับตั้งแต่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาก็ให้ลูกมาเรื่อยๆจนถึงโอ้โห ครึ่งปีได้นะครับ เนี่ยครับน่าจะชุดสุดท้ายแล้วเนี่ย นะครับผมเนี่ย เนี่ยสีมาแล้วนะครับ สีมาแล้ว เนี่ย นะครับสีมาเรียบร้อย เนี่ยครับผม น่าจะชุดสุดท้ายแล้วของเงินแสนนะครับผมใครยังไม่มีหรือใครมีแต่อยากจะได้เพิ่มก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ยิ่งโตยิ่งสวยแล้วเป็นบอนที่กระดูกชัดนะครับเป็นบอนที่กระดูกชัดอีกหนึ่งตัว สำหรับเงินแสนนะครับ ต้นถัดมาครับผม ต้นนี้ โอ้ดกเหมือนกันนี่คือมกราคมมกราคมอันนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับชุดแรกนี่ลงไปแล้วนะครับชุดแรกลงไปแล้วแล้วก็ กัดสีแล้วนะครับบางบางต้นนี่คือ โตจนจะลงตั้งแม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า บางต้นเนี่ยเราผ่าชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับเราจะผ่าชิ้นใหญ่ก็เลยก็เลยทำให้อ่าบางต้นเนี่ยพอโตขึ้นมาปุ๊บ ใบเขาจะใหญ่มากเลยนะครับใหญ่ใบจะใหญ่มากเพราะว่าเขาได้รับสารอาหารที่เพียงพอนั่นเองแล้วก็กัดสีแล้วด้วยนะครับผม เมื่อคืนนี้เข้าไปเช็คดูเดือนมกราคมเนี่ย หลายต้นนะครับที่โตรากทะลุกระถางแล้วนะครับเนี่ยชุดนี้ก็จะได้เป็นชุดที่สองนะครับที่จะ เอาไปเข้าตู้นะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับมาดูกล่องนี้กัน นะครับจะเป็นอะไรเอ่ย อึ๊บ มกราเหมือนกันเอานี่นี่ดูดูด้วยความที่แบบไม่ได้เปิดนานโอ้แต่ใบหนาตั้งแต่เด็กนะครับเนี่ยใบหนาใบกลมแล้วดูสีอันนี้มันมันมันเก่าแล้วนะครับเป็นใบเก่า แล้วดูหลอดใหม่มาแล้วนะฮะอันนี้ใบเก่าเวลาเราลงกระถางเนี่ยเราจะเด็ดเด็ดเด็ดก้านนี้ทิ้งเลยนะครับเพราะว่าใบใหม่เข้ามาแล้วนะครับ อย่างนี้เหมือนกันก็จะเด็ดทิ้งแล้วก็ให้เหลือแค่ใบเดียวเขาก็จะได้ ออกหลอดใหม่ออกใบใหม่ได้เร็วขึ้นนะครับผม เนี่ยนะครับนี่ เดือนมกราคมที่นี่บอนสีมีหลากหลายชนิดนะครับอยู่ที่ว่า ผู้ที่ ปลูกบอนสีเนี่ยชอบบอนสีชนิดไหนแจ้งชื่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าอาจจะเคยเห็นผ่านๆนะครับเคยเห็นผ่านๆในช่องแล้วก็เออมันสะดุดตานะครับอยากจะได้มาสะสมอยากจะได้มาปลูกนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม มีหลายต้นนะครับมีหลายต้น ที่ รอทำจำนวนอย่างตัวนี้ก็รอฝักเนี่ยฝักเอ้ยฝักแตกแล้วเนี่ยนี่อันนี้ปางสมาธินะครับนี่ ฝักฝักแตกแล้วครับผม เนี่ยครับตอนนี้มีปางสมาธิมี นี่อีกต้นหนึ่งมงคลมณีนะครับเนี่ย มงคลมณี มงคลมณีนี่เป็นบอนที่ใบหนาใบมนหนามนนะครับ ใบมนใบหนาน่าสะสมมากเป็นบอนด่างด้วย นะครับแล้วก็มีเพชรเจ้าสัวนะครับเพชรเจ้าสัวที่ฝักแตกไปแล้วนะครับตัวนี้ รอนะครับ รอเอ่อ เอาไปเพาะ หรือว่าใครใครสนใจอยากได้เมล็ดนะครับใครอยากได้เมล็ดก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม มีตอนนี้มีของตัวนี้ครับเพชรเจ้าสัว ลงไว้ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าเพชรเจ้าสัวผสมกับเทพอักษราหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีชุดล่าสุดผสมกับยอดมงกุฎนะครับ ตัวนี้น่าจะผสมเทพอักษรา นะครับ ชุดนี้ก็น่าจะยอดมงกุฎนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ยอดมงกุฎยอดมงกุฎเก็บเกสรได้เยอะนะครับผม แต่ก็ผสมหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว นะครับสำหรับใครที่ได้รับชม อี พี นี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องบอนสีพระทำแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำด้วยนะครับ จะได้มาอัปเดตบอนสีให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร